เนื่องจากปัจจุบันผู้บริโภคมีความห่วงใยในสุขภาพ ให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัย ได้คุณภาพและมาตรฐาน กรมส่งเสริมการเกษตร เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ ทักษะ และความชำนาญ ให้สามารถผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและได้มาตรฐาน จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาให้กระบวนการผลิตสินค้าเกษตรตั้งแต่ต้นทางมีคุณภาพและได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาด ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยการขับเคลื่อนส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรผู้ผลิตพืชในแปลงใหญ่ และพื้นที่ที่มีศักยภาพทางการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตร ให้มีการพัฒนาระบบการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย ทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดห่วงโซ่อุปทาน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป GAP มาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย เป็นแนวทางในการปฏิบัติทางการเกษตร เพื่อผลิตสินค้าปลอดภัย ปลอดศัตรูพืช และคุณภาพถูกใจผู้บริโภค กระบวนการผลิตจะต้องปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภค ถูกสุขลักษณะ มีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกิดความยั่งยืนทางการเกษตร และไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม มีข้อกำหนด แปด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง แหล่งน้ำ ไม่มีการปนเปื้อนสารพิษ สารเคมี สิ่งที่เป็นอันตรายต่อผลิตผล สอง พื้นที่ปลูก ไม่เคยเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาล โรงงานอุตสาหกรรม โรงเก็บสารเคมี คอกสัตว์ สาม การใช้วัสดุอันตรายทางการเกษตร ใช้ตามคำแนะนำ ตามฉลาก มีการเก็บในสถานที่เก็บเป็นสัดส่วน สี่ การจัดการคุณภาพในการผลิตก่อนการเก็บเกี่ยว จัดทำรายงานปัจจัยการผลิตทุกอย่าง พื้นที่เก็บ การผสมสารเคมีต้องแยกเป็นสัดส่วน ไม่ปนเปื้อนลงพื้นที่ปลูกและแหล่งน้ำ ห้า การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีอายุเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม หก การพักผลผลิต การขนย้ายในแปลงและเก็บรักษา มีการจัดการด้านสุขลักษณะของสถานที่ และวิธีการขนย้าย พักผลผลิต และเก็บรักษาผลผลิต เจ็ด สุขลักษณะส่วนบุคคล ผู้ที่สัมผัสกับผลิตผลโดยตรง โดยเฉพาะหลังจากการเก็บเกี่ยว ที่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อน ต้องมีการดูแลสุขลักษณะส่วนบุคคล และมีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดการปนเปื้อนสู่ผลิตผล แปด การบันทึกข้อมูลและการตามสอบ บันทึกที่มาของปัจจัยการผลิต ขั้นตอนการปฏิบัติงานก่อนการเก็บเกี่ยว การขนส่งและการจำหน่าย จึงเกิดโครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร กิจกรรมพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน GAP โดยมีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์รับสมัครเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ สอง มีกิจกรรมอบรมเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP และการศึกษาดูงาน สาม กิจกรรมติดตามให้คำปรึกษาแนะนำและตรวจประเมินแปลงเบื้องต้น สี่ กิจกรรมสนับสนุนการจัดการและการพัฒนาผลผลิตสินค้าเกษตร GAP ในขั้นต้น สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง ขอนำเสนอกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จจากการผลิตตามหลัก GAP และเกษตรอินทรีย์ คือแปลงใหญ่พืชผักตำบลเมืองใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน พื้นที่ สามสิบ ไร่ ปัจจุบันดำเนินการปลูกพืชผักในพื้นที่สาธารณะและพื้นที่ส่วนบุคคล ซึ่งในพื้นที่สาธารณะจะแบ่งให้สมาชิกปลูกผักคนละหนึ่งงาน มีสมาชิกที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยจำนวน ยี่สิบ ราย และได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จำนวน สอง ราย และแหล่งจำหน่ายผลผลิตของแปลงใหญ่พืชผักคือ หนึ่ง ตลาดในท้องถิ่น สอง จำหน่ายผ่านพ่อค้าคนกลาง สาม จำหน่ายผ่านผู้ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ในเขตปริมณฑล สี่ จำหน่ายผ่านผู้ผลิตสินค้าเกษตรในจังหวัดอุดรธานี และ ห้า จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ปัจจุบันกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลเมืองใหม่ ยังมีการดำเนินการขอการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย และการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง และกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลเมืองใหม่ ได้ดำเนินการขอรับรองมาตรฐานแหล่งผลิต GAP แบบกลุ่ม ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อีกด้วย ประโยชน์ของการทำ GAP หนึ่ง ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ มาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาด สอง เกษตรกรมีสุขภาพดีขึ้น ลดต้นทุนการผลิต ประหยัดค่าใช้จ่าย สาม ผู้บริโภคปลอดภัย เชื่อมั่นในสินค้า สี่ คุ้มครองผู้บริโภคจากสินค้าเกษตรที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ปลอดภัย ห้า คุ้มครองผู้ผลิต เกษตรกรจากการถูกเอาเปรียบ หก สร้างความเชื่อถือระหว่างผู้ผลิต ผู้ค้าและผู้บริโภค